สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuide รุ่นไหนดีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ กับการเลือกซื้อเครื่องเล่นเกมพกพา หรือว่า Gaming Handheld ที่เป็น base ของ Windows นะครับ บอกเลยว่าณตอนนี้เองเนี่ยเรามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเนาะทั้งตัว MSI Claw ROG Ally นะครับ แล้วก็ Lenovo Legion Go มีสเปคนะครับ มีรุ่นให้เลือกหลากหลายเลย กับช่วงราคานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ถึง สองหมื่น บาทจนไปถึง สามหมื่น บาท นิด ๆ เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหานะครับ เครื่องเล่นเกมพกพาไว้เล่นเกม แล้วก็มีความสามารถเป็นคอมพิวเตอร์อีกด้วย เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวหน้าจอ Gaming Handheld เหล่านี้ก็ถือว่ารองรับแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมเองเนี่ยก็จะมาแนะนำนะว่าในการเลือกซื้อเราควรต้องดูอะไรบ้าง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันต่อกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวชิปประมวลผลนะครับ ตัว ซี พี ยู ณ ตอนนี้เองเนี่ยก็จะมีเป็น AMD Ryzen ซี หนึ่ง Series และ Intel Core Ultra Series หนึ่ง และ Series สอง ที่ก็จะมีความแรงมีความแตกต่างกันรวมไปถึงตัวกราฟิกด้วย ก็จะ built in นะครับ อยู่ในตัว ซี พี ยู อยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น AMD นะครับ ก็จะเป็น Ryzen ซี หนึ่ง ธรรมดากับ Ryzen ซี หนึ่ง Extreme ถ้าเราเน้นความแรงมากกว่า แน่นอนว่า ซี หนึ่ง Extreme ก็รับจบมากกว่า การ์ดจอเองก็จะเป็น Radeon อาร์ ดี เอ็น เอ สามจุดห้า นะครับ ก็มีความแรงความลื่นแหละในการใช้งานเล่นเกมออนไลน์ เล่นสามมิตินะครับ แต่ก็อยู่ที่การปรับแต่งของเรา ซึ่งเขาเองเนี่ยก็จะมี Frame Gen นะครับ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยในการช่วยเพิ่มเฟรมด้วยในการ Upscale ด้วย ซึ่งถือว่าโดดเด่นเลยในการใช้งานจริงๆ เพราะว่าบางกรณีบางเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปรับเป็น Native ตามหน้าจอแบบ Full เอช ดี ก็ได้ บางเกมเนี่ยเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ก็พอแล้ว แต่ว่าเราเองเน้น frame rate มากกว่า ส่วนถ้าในฝั่งตัว Intel Core Ultra นะครับ ทั้งตัว Core Ultra ห้า Core Ultra เจ็ด ที่เป็นซีรีส์หนึ่งนะครับ กับการ์ดจอ Intel Arc Graphics ก็มีความแรงที่น่าสนใจเหมือนกัน ในการใช้งานก็ถือว่าประสิทธิภาพดีเลย ตัวกราฟิกเองเนี่ยก็จะมีตัว Frame Gen เหมือนกัน เป็นตัว เอ็กซ์ อี เอส เอส หลักการก็คล้ายๆกัน สมมติถ้าใครต้องการความแรงมากกว่านะครับ ก็จะมีเป็นตัว Core Ultra เจ็ด สองแปดแปด วี ที่มีการ์ดจอ on chip เป็น Intel Arc Graphics หนึ่งสี่ศูนย์ วี ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวแรงแล้วก็ตัวท็อปสุดแล้ว ถ้าใครคาดหวังนะครับ อยากได้ประสิทธิภาพสูง แล้วก็ frame rate เยอะๆ ก็สามารถเลือกเป็นรุ่นนี้ได้ แต่อนาคตเดี๋ยวก็จะมีตัว Ryzen ซี สอง Series ตามมา และตัว Ryzen เอ ไอ ซี สอง ตามมาอีกด้วย เรียกว่าตลาด Gaming Handheld กับความหลากหลายของชิปประมวลผล มีตัวเลือกที่หลากหลายอย่างแน่นอน ถัดมาคือตัวสเปคหน่วยความจำ RAM และ Storage ที่เป็น เอส เอส ดี นะครับ ในตลาดตอนนี้เองเนี่ยก็จะมี RAM เป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ จนไปถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งก็จะเป็น RAM แบบ on board เราเองเนี่ยไม่สามารถถอดเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดได้ ฉะนั้นแล้วถ้าคาดหวังนะ อยากจะได้สเปคที่มันแรงสักหน่อยเนาะ แนะนำว่าก็ควรจะซื้อรุ่นที่มันมีแรมมากกว่า สิบหก กิกะไบต์ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเน้นความคุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายแรมสิบหกกิกก็จะรับจบมากกว่า สมมติถ้าใครแบบเงินเหลือเฟือเลย ซื้อเผื่อไว้เลยนะครับ จะเลือกเป็นรุ่นแรมสามสิบสองกิกะไบต์ก็ทำได้ ส่วนตัว storage นะครับ เอส เอส ดี ก็จะมีความจุเป็น ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์หรือว่าหนึ่งเทราไบต์บางรุ่นเองก็อาจจะเป็นแบบตัวสั้นหรือว่าตัวยาว ซึ่งก็จะสะดวกในการอัปเกรดมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลย ซึ่งว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะอัปเกรดนะครับเพิ่มความจุก็ต้องถอดของเดิมออกก่อนเสมอนะ เพราะว่าทุกเครื่องเองเนี่ยมันมีแค่สล็อตเดียว ต่อมากับตัวหน้าจอนะครับ ขนาดก่อนกันแล้วกันนะครับ มีให้เลือกเป็น เจ็ด นิ้วเป็นมาตรฐานเลยนะครับ หรือว่า แปด นิ้วบางรุ่นก็เหมือนกัน ทั้งตัว ratio ด้วย สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ ที่ความละเอียดเป็น Full เอช ดี หรือว่า Quad เอช ดี Panel หลักๆเองก็จะเป็น ไอ พี เอส เกรดสูง เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมี Refresh Rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ซึ่งก็จะช่วยให้ในการเล่นเกมของเราเนี่ยมีความคมชัด แล้วก็ลื่นไหลอย่างเหมาะสม แต่ว่าส่วนตัวนะผมว่าแม้ว่าจอบางรุ่นเองเนี่ยจะเป็นแบบ Quad เอช ดี แต่เล่นเกมจริงๆเนี่ยก็ควรปรับเป็นแบบ Full เอช ดี นะ มันถึงจะเหมาะสมที่เป็นการ์ดจอแบบ On Chip นะครับ สมมติถ้าใครเนี่ยจะเลือกซื้อเป็นตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้ว หรือว่า แปด นิ้วก็แล้วแต่คนเลย ผมว่าเอาเข้าจริงเนี่ยต้องลองไปคิดดูนะ ว่าเราพึงพอใจกับไซส์ไหน เห็นว่ามันต่างแค่เลขตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อวัดมุมทะแยงแล้วเนี่ยมันก็ไซส์ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยแต่รุ่นเขาก็จะมีสไตล์นะครับ มี character ไม่เหมือนกัน บางรุ่นก็เป็นสีดำ บางรุ่นก็เป็นสีขาว อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยรวมไปถึงเรื่องของการจับถือนะครับ ergonomic ก็มีความต่างกัน อีกทั้งก็จะเป็นเรื่องของตัวน้ำหนักด้วย น้ำหนักเนี่ยส่วนมากเองก็จะวิ่งวิ่งอยู่ที่ หกร้อย กว่ากรัมขึ้นไปอยู่แล้วแหละ ก็เป็นน้ำหนักที่ถือว่าค่อนข้างเบา แต่บางรุ่นเองเนี่ยถ้าจอใหญ่ขึ้น น้ำหนักก็อาจจะเป็นแบบ เจ็ดร้อย กรัม แปดร้อย กรัมก็มี มันอาจจะดูตัวเลขไม่เยอะเนาะ แต่เมื่อเราจับถือแล้วเนี่ย บางคนก็อาจจะพึงพอใจที่น้ำหนักเบามากกว่า บางคนเองก็คิดว่า เอ๊ะ หน้าจอใหญ่ แต่ว่าหนักกว่าเดิมนิดหน่อย ก็ถือว่ารับได้ แล้วก็ในการใช้งานปุ่มด้วยนะครับ ปุ่มเองเนี่ย feel ในการกดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวปุ่มอนาล็อก ปุ่ม D-pad หรือว่าบางรุ่นเองเนี่ยก็จะมี trackpad ให้มาด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแล้วกันที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะไปลองจับด้วยตัวเองก่อนว่าเราชอบสไตล์ไหน อย่างผมเนี่ยที่ลองใช้งานมารีวิวมาหลายรุ่นเนี่ย ผมว่ามันก็มี character ที่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เรียกว่าดีคนละอย่างดีกว่า ซึ่งความเหมาะสมของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ในการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ยาวนานมากนะขนาดนั้นนะครับ ทั้งจากความจุเองบางรุ่นเองเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบ วัตต์อาร์เท่านั้นเอง แต่ก็จะมีการอัปเกรดแหละนะครับ เป็นตั้งแต่ ห้าสิบ วัตต์อาวจนไปถึง แปดสิบ วัตต์อาวจากการที่ลองใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ถ้าเล่นเกมจริงๆนะ ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์นะครับ ใช้งานได้ราวๆสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเราเอาไปดู YouTube อ่ะ อันนี้ก็ใช้งานได้หลายชั่วโมงหน่อย ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราอยู่บ้านอ่ะต่ออะแดปเตอร์เล่นเกม ยังไงก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวแบตหมด และเราเองเนี่ยก็สามารถใช้ performance เนี่ยวิ่งเต็มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ก็เลยคิดว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยมากนักในการเลือกซื้อ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็แปรผันตามกับตัวราคาด้วยแหละ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าใช้งานจริงแบตเตอรี่เองมันก็ไม่ได้อึดมากมายแบบขนาดนั้นเมื่อเราเล่นเกมแบบจริงจังนะครับ เรื่องของการความร้อนนะครับก็ถือว่าสำคัญเลย บางรุ่นเองเนี่ยก็จะมีพัดลมความร้อนเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับ บางรุ่นเองก็อาจจะมีตัวเดียว ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่ได้มีผลเกี่ยวขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่องค์รวมมากกว่า เรื่องของตัวลมเย็นเข้าลมร้อนออกตัว flow ลมว่าเถอะ ซึ่งเมื่อรวมแล้วนะครับใช้แบบ full load อุณหภูมิเองก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากขนาดนั้น แต่อย่างหนึ่งก็คือบริเวณความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับตัว Surface เนี่ยหน้าจอเนี่ยก็จะมีความร้อนเนี่ยแผดออกมาอีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของตัวเครื่องเอง จากการที่ตัวเครื่องมีความบางนะครับความร้อนเองมันก็จะมีโอกาสที่จะแผดออกมาได้ ซึ่งจากที่เราใช้งานมานะครับความร้อนที่เกิดขึ้นเองมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แหละ เราเองเนี่ยไม่ได้ไปแตะหน้าจอตรงๆต่อเวลาแล้วเราจับที่ตัว controller มากกว่า แต่อนาคตก็ไม่แน่ ถ้ามีชิปรุ่นใหม่ ความร้อนก็อาจจะลดลง แต่ว่าแรงขึ้นก็เป็นไปได้ อีกทั้งยังมีเรื่องของตัวเสียงพัดลมอีกด้วย เมื่อใช้งานแบบ full load แล้วเนี่ย พัดลมเองก็อาจจะมีรอบที่มันดังสักหน่อยนึง จากการที่ใบพัดมันเล็กอะนะ ผมว่าจริงๆแล้วก็ถ้า full load จริงๆนะ ก็ดังทุกรุ่นแหละครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ สุดท้ายนะครับกับฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นพอร์ตเชื่อมต่อ บางรุ่นเองเนี่ยก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มาให้ หนึ่ง ช่อง หรือว่า สอง ช่อง Thunderbolt สี่ มาให้ หนึ่ง ช่อง หรือว่า สอง ช่อง อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นเลย ถ้าเป็นรุ่นแบบ gen แรกๆเนี่ยจะมีให้เพียงช่องเดียว แต่ถ้าเป็นรุ่น gen ใหม่ๆแล้วจะมีให้ สอง ช่อง ซึ่งก็จะตอบโจทย์ในการใช้มากกว่า ถ้าถามผมนะ แนะนำแหละ สอง ช่องนะครับ อย่างเช่นอะไร ช่องหนึ่งเราก็ชาร์จไฟล์ไป อีกช่องหนึ่งเราก็ไว้ต่อกับพวก hub หรือว่ามอนิเตอร์เพิ่มเติมได้ ก็จะมีความอิสระมากกว่า ส่วนเรื่องของการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทุกรุ่นเองเนี่ยก็จะมี micro เอส ดี card slot อยู่แล้ว เราเองก็สามารถซื้อการ์ดเนี่ยมาใส่เก็บข้อมูลเพิ่มได้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแนะนำแบบเล่นเกมผ่านการ์ดนะ เพราะว่าในการเขียนอ่านเล่นเกมจริงๆเนี่ยแนะนำให้ใส่ลง เอส เอส ดี จะเหมาะกว่า ตัว micro เอส ดี card เนี่ยไว้เก็บไฟล์เป็นหลักจะดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงนะครับทุกรุ่นเองเนี่ยยังมีเรื่องของตัวระบบ Fingerprint อีกด้วย ระบบ Biometric ว่าเถอะ ในการใช้งานก็สะดวกเลย แตะนิ้วตรงปุ่ม power เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสแกนนิ้วเพื่อเข้าใช้งาน Windows แล้วพร้อมๆกันเลย โดยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะที่ทุกรุ่นน่ะมีกันอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับกับฟีเจอร์พิเศษบางอย่างที่บางรุ่นเขามีมาให้นะครับ อย่างเช่นตัว Legion Go เองเนี่ยสามารถถอดตัว controller ได้นะครับก็จะมีอิสระในการใช้งานมากกว่าว่าเถอะนะครับหรือว่ามีลูกเล่นในการใช้งานมากกว่าบางรุ่นเองเนี่ยก็อาจจะมีเว็บแคมในตัวอีกด้วย ในการวิดีโอคอลนะครับเล่นเกมไปเห็นหน้าไปเนี่ยก็ทำได้เลย อย่างตัว Zotac Gaming Zone ก็จะมีฟีเจอร์นี้ รวมไปถึงตัว Trackpad ด้วย บางรุ่นเองก็จะมี Trackpad ให้เราสามารถใช้งานเป็น cursor ได้สะดวกกว่าเดิม แล้วในตลาดณตอนนี้นะครับมี Gaming Handheld รุ่นไหนขายบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูกันนะครับ รุ่นแรกเลยกันแล้วกันนะครับ เอาตัวหน้าผมก่อนนะครับ เป็น MSI Claw เอ หนึ่ง เอ็ม ที่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ใช้ชิปผลเป็น Intel Core Ultra Series หนึ่ง ซึ่งราคาอัปเดตล่าสุดก็ถือว่าถูกลงกว่าเดิม ต่อมานะครับ รุ่นใหม่ MSI Claw เจ็ด เอ ไอ Plus ก็จะใช้เป็นชิปประมวลผล Intel Core Ultra Series สอง หลักๆคือสเปคใหม่นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมตัว Thunderbolt สี่ อีกหนึ่งพอร์ต กับราคาที่ถือว่าเหมาะสมเลย อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น MSI Claw แปด ถือว่าเป็นรุ่นพี่เขาเลยนะครับในส่วนนี้ทั้งตัวสเปค Intel Core Ultra Series สอง หน้าจอ แปด นิ้ว ได้สเปคที่แรงลื่นมากกว่า ครบครันมากกว่า กับราคาที่อาจจะสูงซะหน่อย สุดท้ายนะครับก็จะเป็น MSI Claw แปด เอ Plus Polar Edition ตัวนี้คือสีสวยงามเลย ถ้าใครชอบสีแบบแพนด้านะครับ รุ่นนี้คือตอบโจทย์ขาวดำในเครื่องเดียว มาต่อที่ ASUS นะครับ อย่างตัว ROG Ally เฉยๆนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีขาวกับราคาณตอนนี้เองที่ถูกกว่า สองหมื่น บาทแล้ว สเปคเป็น Ryzen ซี หนึ่ง Extreme ส่วนตัวก็ถือว่ายังน่าใช้อยู่ ถือว่าเป็น Gaming Handheld ที่เป็น Windows รุ่นแรกเลยก็ว่าได้ที่มาเปิดตลาดในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งกับตัวหน้าผมเลยนะครับ ก็จะเป็น ROG Ally X มีการปรับสเปคนะครับในส่วนของตัว แรม ให้มากขึ้น เอส เอส ดี ให้มากขึ้น ตัวแบตเตอรี่ก็มากขึ้น กับราคาที่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Lenovo อย่างตัว Legion Go ที่ถือว่าเป็น Gaming Handheld ขนาด แปด นิ้วนะครับ ถอดตัว controller ได้ ใช้สเปคเป็น AMD Ryzen ซี หนึ่ง Extreme จอก็คมชัดแบบ Quad เอช ดี น้ำหนักอาจจะดูมากหน่อย แต่ใช้งานจริงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแหละ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ อย่างตัว Legion Go S ที่ใช้ชิปเป็น Ryzen ซี สอง Go แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตัว Ryzen ซี หนึ่ง แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้งานเลย กับหน้าจอ แปด นิ้ว ตัวเครื่องสีขาว ราคาแค่ สองหมื่น บาท นิด ๆ แล้วก็มีรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Zotac Gaming Zone ที่เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว Panel เป็น โอ แอล อี ดี สเปคเป็น Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ศูนย์ ยู ที่แตกต่างจากรุ่นอื่น มีฟีเจอร์ มีฟังก์ชันที่เหมือนใคร กับราคา สองหมื่น กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ละกันที่แตกต่าง เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะตอนนี้เลย ส่วนรุ่นใหม่นะครับที่เราจะมาก็มีอยู่นะ ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็น MSI Claw เอ แปด เอ Plus ตัวเนี้ยจะมาเร็วสุดเลย ถัดมานะครับก็จะเป็น ASUS ROG Xbox Ally และ ROG Xbox Ally X อันนี้ถือว่าเป็น Exclusive เลย ระหว่าง ASUS กับ Microsoft เขาทำงานร่วมกัน สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Legion Go สอง ที่มีการปรับปรุงอัปเกรดเนี่ยมาจากรุ่นเดิม สเปคเองก็ใหม่ล่าสุด แล้วก็ไม่แน่ว่าอนาคตก็อาจจะมีแบรนด์อื่นๆ เพิ่มเติมมาในตลาดอีกนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับในการเลือกซื้อเครื่องเล่นเกมพกพาสักรุ่นหนึ่ง เราเองก็ต้องดูแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ที่มันเหมาะสมกับเราว่าสเปคเท่าไหร่ ขนาดอะไรดี น้ำหนักเป็นยังไง ตัวเครื่องใช้งานแล้วเป็นยังไง ตัวเครื่องสัมผัสเครื่องจริงแล้วเป็นยังไง ซึ่งให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือลองไปจับเครื่องจริงก่อน ก่อนจ่ายตังค์แม้ว่าเราจะดูแล้วว่าสเปคนี้อาจจะเหมาะกับเราก็จริงกับราคาเท่านี้ แต่ว่าในการจับเครื่องจริงเนี่ยผมถือว่าสำคัญสุด บางทีเราอาจจะไปจับอีกเครื่องนึงแล้วเราชอบมากกว่าก็ไม่ได้ หรือว่าถ้าใครคาดหวังนะครับ อยากจะเอาเครื่องเล่นเกมพกพานี้ไปใช้งานเป็น พี ซี ด้วย บอกเลยว่าทุกรุ่นก็คือสามารถใช้งานได้ แต่นั่นแหละนะครับ ถ้าคาดหวังว่าอยากจะใช้งานให้เป็นเป็น เอ ไอ พี ซี ก็ต้องเลือกรุ่นเลือกสเปคที่มี เอ็น พี ยู ข้างในด้วยนะครับ เอาละครับ ก็จากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นอะไรบ้างกับเครื่องเล่นเกมพกพาในตอนนี้ก็มาบอกกันได้เลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับใช้งานอยู่แล้ว สเปคไหนรุ่นอะไรก็สามารถมาแชร์มารีวิวการใช้งานจริงกันได้ เรียกว่าจากการที่เทคโนโลยีมันพร้อมแล้วเนาะที่เราสามารถใช้ชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยชิปโน้ตบุ๊กมาใส่ในเครื่องเล่นเกมพกพาที่เล็กขนาดนี้ แล้วก็เล่นเกมได้เนี่ยทำให้เรามีเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็น Windows แบบนี้ออกมา แล้วก็จะออกมาเรื่อยๆอีก ถือว่าเป็นความร่วมมือกันเลย ระหว่างผู้พัฒนาชิปประมวลผลแล้วก็แบรนด์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรือว่าเป็นไปได้ยากมากๆ ซึ่งจากการที่มาถึงยุคนี้แล้ว เราเองก็เลยมีตัวเลือกในการใช้งานที่เยอะขึ้น เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายของเรา สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด sub กด follow กันด้วย คลิปนี้นะครับ BuyerGuide รุ่นไหนดี AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ